ใส่น้ำนัวๆ มา ใส่กันเลยจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า พี่น้องมื้อนี้สิพามากินตำซั่วหัวหอยเชอรี่จ้ะพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง ได้ผักกับผักแกล้มมาหลายแฮง ได้ผักก้านจองลวกมานำเด้อจ้า พี่น้องจ๋า เป็นตาแซ่บบ่จ้า อุ้ย เฮ็ดมาแบบนัวๆเลยพี่น้อง เส้นมา ป๊า มาจ้ะพี่น้อง มา มาแซ่บนำกันเด้อจ้ะ ใส่หัวหอยเชอรี่มานำ มา ใส่กันเลยจ้ะพี่น้อง เมนูตำๆนี่กินกับผักก้านจองลวกแซ่บๆพี่น้อง หอยเชอรี่ จุ่มน้ำตำนัวๆ เสียงลมแฮง แซ่บนัวดีคักพี่น้อง ใส่ผักก้านจองลวกให้แต่แซ่บ ใส่น้ำนัวๆ เนี่ย กรอบๆเลย เอ้ย ก็เลยสิกระเด็นเข้าตาพี่น้อง เสียงเขาเจ้าไล่งัวพี่น้องจ้า น้ำนัวแฮง ผักก้านจองลวกหวานๆ นัวๆเลย ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า